และนี่ก็เป็นตัวอย่างแร่นะคะ เหมืองแร่วานิชตะกัวป่าจังหวัดพังงา นายฮกลมเอ่อพัดลมห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ ลองสังเกตดูเช่นเหมืองแร่สินพัฒนาเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตมีถึง เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกี่ยวกับเหมืองแร่ดีบุกพวกนี้ ตอนนี้ เยอะมากลองดู ว้าว นี่คือตัวอย่างของเหมืองแร่ ทุกเหมืองแร่ที่อยู่ในประเทศไทยลองดูอันนี้ลองดูอันนี้ วันที่หกมีนาสองห้า หนึ่งสอง แร่นายณรงค์กะทูภูเก็ตแร่วุนเฟรม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือแร่วุนเฟรม มาดูอันนี้วันนี้สังเกตเนี่ยมันจะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองห้าศูนย์เจ็ด เหมืองแร่ปันเยาะ จังหวัดยะลาอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว คือส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะคะ ที่เกียร์ยกมาให้ดูเนี่ย นี่อะไรอ่ะ สองห้าหนึ่งหนึ่ง จังหวัดพังงามีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าภูเก็ตเนี่ยจะมีอะไรที่ Amazing แบบนี้ ก็ต้องขอบคุณ True Move H โฟร์ จี Plus นะคะ ที่สามารถที่จะพาให้เกียร์ขึ้นมาเที่ยวถึงบนเขา ในหุบเขาอำเภอกระทู้แห่งนี้ได้ไม่คิดเลยว่าจะมี แล้วก็สามารถที่จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยว่าที่เนี่ยเขามีแร่ดีบุกที่แบบว่าน่าสนใจมาก อันนี้ก็คือเครื่องจักรที่สมัยก่อนนะคะว้ายตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น